อะไรนี่ อะไรวะอะไรวะ เอ้า ไปไหนโอ้ยหันมา ครับกะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับกะมื้อนี้กะ มาพบมาพ้อกัน ยามเช้าอีกคือเก่าครับมื้อนี้ ครับกะช่วงค่ำๆช่วงบ่ายๆกะฝนตกครับก็เลยออกมา หานั่ง กินบรรยากาศช่วงเช้าคือเก่าครับก็ออกมาประมาณตีห้าครึ่งครับกว่าสิจัดของแล้วกะ ตอนนี้กะบ่แม่นสิเกือบหกโมงแล้วบ่เอ้าเดี๋ยวมื้อนี้กะไป ติดตามรับชมไปลุ้นเบิ่งครับมื้อนี้ว่าสิกินดีคือมื้อนั้นบ่มื้อนั้นมาช่วงเช้าครับก็ถือว่า ตอบสนองดีกินดีครับแต่มื้อนี้ก็มาติดตามมาลุ้นเบิ่งว่าสิกินบ่สิกินคือมื้อนั้นบ่เพราะว่าไม้มันถูกกวนครับไม้มันถูกกวนเพิ่นมาเฮ็ดไอ้ แข่งกีฬาอีหยังอยู่ทั้งพุ่นครับตอนไม้กับ จอกเกือบปิดหมดแล้วครับยังดีครับมีมีร่องอยู่ให้ให้ตกอยู่ครับตรงเนี้ย เอากลับไปติดตามรับชมเบิ่งครับว่ามื้อนี้สิเป็นจังไดสิได้แต้มบ่หรือสิแห้วกะไปลุ้นนำกันครับไปตกปลายามเช้าๆ กับทริปส่ำเส้าครับไปลุยครับตกปลาครับจวดครับจวด ครับมาลุ้นเบิ่งครับ นี่ก็ตกระยะสี่หาคือเก่าแล้วครับสี่หาบรรลานคือเก่า มามาลุ้นเบิ่งครับมื้อนี้ กินดีบ่หรือสิได้ตัวบ่ บ่ต้องว่ากินดีบ่ดีครับขอให้ ทุนขยับนิดหน่อยกับพ่อมีแห้งครับ มานั่งกินบรรยากาศครับ แต่โอ้คือเป็นเม็ดปลาอีหยังเข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยวเม็ดปลากำลังเข้ามาครับ แล้วก็ลองทองก่อนครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง มันปลากินบ่ครับ เออกาแฟร้อนๆครับ ยามเช้าๆ ว้าว เอาเอา มีเล่นครับมีเล่น มีเล่นครับมีเล่น เอาเล่นไว้อยู่ครับเล่นไว้อยู่ สิได้สักตัวบ่แค่นั้นละ ไม้ก็สิปิดหมดแล้ว ต้องไปเปิดไว้ทั้งเรื่องแล้ว เดี๋ยวรอทีมงานมาก่อน ลงผู้เดียวก็ย่าน เล่นเบาๆเล่นเบาๆตอกนิดหน่อย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาปลาขาวมั้งครับนี่กินแบบนี้ ถอน เอาเอาเอา มีอาการครับมีอาการ มีอาการครับมีอาการอยู่ มาแล้วมา มามาแต้มแรกแต้มแรกเปิดสวยๆดิ แต้มแรกเปิดสวยๆดิ จึ๊บจึ๊บจึ๊บลงมา เร็ว เฮ้ย ใจร้อนพอใจร้อนพอ เวลาบังคับครับ เวลาบังคับครับเวลาบังคับ เอาเอาใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น เน้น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  ใจเย็นเย็นเน้นเน้น ใจเย็นเย็นเน้นเน้นใจเย็นเย็นเน้นเน้น ลงไปใส่เลยเอ้า อะไรเนี่ย ไป แต้มแรกเฮ้ย แต้มแรกแต้มแรกอยู่ไหนเนี่ย อะไรวะอะไรวะอุ๊ยอะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรวะอะไรวะ เอ้า โอ้โห ไซส์เล็กครับไซส์เล็ก เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนครับเอาไว้ก่อน เออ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 มาแล้วครับแต้มแรก แต้มแรกมาแล้ว แหมมาลุ้นจอกครับจอกกันไหลมาเรื่อยๆครับ ตายแล้ว ตกได้ซ้ำใดนอบานนี้ ตกไปด้วยลุ้นจอกไปด้วยครับจอกกันไหลมาอีกแล้วครับ ออกไปออกไป ไปไหนโอ้ยหันมา โอ้ ทุนหายวับเลยครับ มาอีกแต้มครับ ปลากาน้อยไซส์งามๆลุยต่อลุยต่อครับ ปลากำลังเข้าครับแต่ว่าจอกก็กำลังเข้าเหมือนกัน โอ้ย รุ่นเซ็งเลย ปลาก็เข้าจอกก็เข้าครับ ไปแล้วครับลงไปเล่นเลยลงไปเล่นเลยมาอีกแล้วครับแต้มที่สามกินดีกินดีกินดี ที่สามครับ ใช้งามๆขึ้นมาหน่อย ที่สุดไม่ได้ครับโอ้ยกูเซ็งเด้ จอกครับสิปิดแล้ว จอกก็มา ฝนก็ลงเม็ดบัดนี้โอ้ย อะไรเนี่ย ปลากำลังกินดีๆ เอา ไปไหนล่ะ ไปทางนี้ก็ได้วะ โอ้ โอ้ ตัวนี้ตกเลยมัน น้ำตื้นอีกตรงนี้ เฮ้ย ตรงนี้ก็น้ำตื้นอีกฝั่งนี้ โอ้
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah.
ไม่ ยอมหรอก ไม่ยอม หรอก
And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that.
พอได้แค่นิดนึงก่อน เอา พอได้ลงสักหน่อยก่อน เอา หันมาเต็มอีกแล้ว โอ้ยเหลือก้อนนิดนึงครับเอา ลองสู้ต่อดูดิ มันจะออกไหม เหลือก้อนอยู่นิดนึงครับ เหลืออีกนิดนึง เหลืออีกนิดนึง กำลังจะพ้นครับ แต่ปลาก็คงสิตื่นหมดแล้วล่ะครับ เอา อีกสักหน่อยครับ ฝนก็ตก แหนจอกจอกก็เข้าโอ้ย ไป ไปไปไปลุกไป ไปไปเร็วๆออกเร็วๆ ออกไปลูก ออกไปลูกออกไปออกไปออกไป ออกไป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  ออกไปลูก เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เริ่มลงแล้วครับเริ่มลงแล้ว เอาก้อนใหญ่ก็ตามมาอีกโอ้ย ยอมแพ้ดีกว่า ยิ่งออกยิ่งมาเว้ย ครับก็คงจะ ต้องยอมแพ้ครับ สู้ไม่ไหวครับโอ้ยเพราะว่า ยิ่งเอาออกมันยิ่งดันเข้ามาครับ เนาะยอมแพ้ครับยอมแพ้ก็ต้องยอมแล้วครับ ไม่ยอมก็ต้องยอมนะครับพยายามเปิดแล้วมันก็มาเหมือนเดิมครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ คงสิยอมแพ้ส่ำนี้แหละครับโอ้ เปิดดีๆอยู่ตอนมาตกได้ อ่ากำลังกินดีๆครับ จอกมาปิดครับโอ้ ฝนมาเป็นอย่างดอกครับฝนบ่มีปัญหาดอก <laughs> แต่จอกนี่แหละครับโอ้ เอาเอาบ่เป็นหยังครับ <laughs> หานั่งเรียนครับเดี๋ยวจะมาเปิดไว้อยู่ครับ เปิดไว้พุ่นละ เปิดไว้มองเรือพุ่นละครับเอ้า มื้อนี้ก็คงสิพอส่ำนี้นะครับ <laughs> ปลาก็ได้สามแต้มก็คงสิบ่ได้เอากลับแล้วครับ <laughs> คงสิปล่อยคืนแล้วครับเออ สำหรับผู้ที่เขามาเบิ่งเขามาชมคลิปวิดีโอนี้จนถึงเวลานี้จนถึงตอนนี้ก็ผมก็ต้องขอขอบคุณและก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกคำแนะนำทุกคำติชมนะครับสำหรับมื้อนี้ก็คงสิลำลากันเพียงเท่านี้ครับก็สวัสดีครับ ไป ขอบคุณ ขอบคุณ เจอกันใหม่ เจอกันใหม่ เจอกันใหม่ขอบคุณมาก